ไปเที่ยวกับ Enchanted Tales Travel ค่ะ วันนี้ก็จะพามาที่ฝั่ง Surfside on Icon of the Sea นะคะ ที่เป็นเรือลำใหญ่ล่าสุดของ Royal Caribbean ค่ะ เดินขึ้นมานะคะ หนึ่งใน Neighborhood อันนี้ก็คือจะเป็นเหมาะสำหรับเด็กเล็กค่ะ จะมีarcade นะคะ มีม้าหมุนที่ขึ้นได้ฟรี ร้านอาหารนะคะที่เป็นบุฟเฟ่ที่ทานได้ฟรีเช่นเดียวกัน ด้านบนก็จะเป็น cabin ที่เป็น Family Category นะคะ จะมีม้าหมุนตรงนี้นี่น่ารักมากนะคะ ให้เด็กๆขึ้นได้ไม่อั้นค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีไอศครีมค่ะ Sprinkle ค่ะ เด็กสามารถกินได้ไม่จำกัดเช่นกัน ส่วนนี้เป็นส่วนสระว่ายน้ำของผู้ใหญ่ค่ะ ซึ่งสามารถเล่นน้ำระหว่างที่ลูกๆนะคะ วิ่งเล่นได้ ข้างๆก็จะเป็นบาร์ซึ่งจะมีม็อกเทลและค็อกเทลให้กับผู้ใหญ่นะคะ ใครสนใจเนี่ยถือว่าเหมาะกับเด็กเล็ก เป็นส่วนที่เหมาะกับเด็กเล็กมาก มีนอกนั้นยังมีarcade นะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่เสียตังค์เพิ่มเท่านั้นค่ะ ที่เหลือนี่ฟรีหมดค่ะ ใครสนใจนะคะ อยาก book Icon of the Sea ติดต่อเกดได้ที่ Enchanted Tales Travel ค่ะ